สวัสดีครับพี่พี่แฟนเพจ Mirage ครับ ผมอยู่ในรถ Porsche นะครับ เก้าแปดเจ็ด คันนี้กับระบบจอตรงรุ่น Android นะครับ เป็นตรงรุ่นของ Porsche รุ่นนี้เลยนะครับ ถือว่าสวยงามลงตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิด เอ็ม วี อยู่นะครับ เปิดผ่าน ยู เอส บี Thumb Drive นะครับหลังจากเสียบเข้าไปแล้วเราก็สามารถที่จะเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงใส่แผ่น ดี วี ดี นะครับ หรือจะเอา เอส ดี card มาเสียบตรงนี้ใช้งานได้นะครับ นี่ work เลยนะครับ เป็นหน้าจอ built-in สำเร็จรูปสวยงามลงตัวสุดๆแบบนี้นะฮะหน้าจอ touch screen นะครับ แตะออกมานะครับ มาใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันอื่นๆได้นะครับ อ่าแค่ YouTube เข้าไปนะครับใช้งานใช้คำสั่งเสียงต่างๆได้หมดนะครับอ่ะกดโดนไหมเอ่ย ครับผม อ่านะครับ ก็สั่งงานด้วยเสียงในการค้นหาต่างๆ เล่นแอป ต่างๆของ YouTube ดู Music Video เอ็ม วี นะครับ ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานจะเพิ่มกล้องถอยหลังก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ติดเพิ่มนะครับ สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้นะครับ หรือต้องการที่จะติดเจ้าดิจิตอลทีวีนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งเข้าไปได้นะครับ อ่า นะครับ นี่เลยนะครับ ความไวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคุณลูกค้าแล้วนะครับ แค่นั้นเองนะครับ นี่ work เลยนะฮะ นี่ครับ แตะนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่า เกียร์ข้ามไปได้นะครับ กด home ออกมานะครับ นี่นะครับ ก็ยังสามารถไปใช้งานในส่วนของอื่นๆได้อีกนะครับ แผนที่นำทางนะครับกดเข้าไป นะครับ ปุ๊บปั๊บนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะเน็ตผมช้านิดหนึ่งนะครับ กดเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะค้นหาด้วยเสียงนะฮะสั่งงานสั่งฟังก์ชันต่างๆ ด้วยเสียงได้นะครับ ค้นหาสถานที่ต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย เนี่ยครับเราเข้ามาแล้วเราก็สามารถที่จะค้นหาหรือใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะครับ ในรถ Porsche คันนี้นะครับ ก็ถือว่าครบฟังก์ชันสมบูรณ์แบบ อีกคันหนึ่งนะครับ แล้วได้จอที่เป็นระบบ Android ด้วยนะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆในรถ Porsche คันนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นปลั๊กสำเร็จโรงงานตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็สนใจเข้ามาติดตั้งกันได้นะครับ ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เบอร์โทรครับ อ่าศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับ หรือว่าติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ครับ เบอร์คุณฝ้ายเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสองค่ะ
ครับผมสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงลาไปแล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ